เหยา
สั่งโถอาจารย์ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยพ่อหลอม
พี่หลองโถใส่เนี่ย ลูกอ่ะ
ท่านบอกอยู่ที่ไหน
เอาพี่แชมป์ไม่ไปหาโถใส่เรียบร้อยเนี่ย มีธุรกิจก็ว่าไปมีภารกิจ
มาเปล่า โอ้ยหลายหมื่น จะดีอะไรหมื่นทั้งที่ทั้งเจดีย์นะ เขาทำให้เราเสร็จ
อ๋อเดี๋ยวเขาย้าย
เราต้องซื้อมาเจดีย์
ของเราไม่ย้ายเรา
ซื้อที่เขา เป็นไปตรงนี้เลย
เพลงมีทั่วป่ะทุกตัว เอาทั่ว
ก็รู้อ่ะ
บอกว่าจะนกอยู่ตรงไหนแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง
ไหนไอ้
เราไม่รู้เรื่องเลยไหนล่ะพี่
เนี่ยโยมมันโยมติดกันหมดอะ มันโยมติดกันหมดอะ
ไม่ต้องหาได้กินก่อนเลย ไหนล่ะช่องไหน
ไม่ไปใช่ปะ
นี่
ที่ส่งยา
อ๋อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
อยู่ตรงนั้นไหนสวยฮะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงเนี้ย
เอาปุ๊บเอาไม่ใช่
นี่ถึงโยมเปิ้ล
เอาได้ได้ครับ
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
เออ
ของอ้วนไหนของอ้วน
เนี่ยใช้สีอยู่เนี่ย
เป็นสิ่งนี้แล้ว ได้เหรออาจารย์
เนี่ยอันนี้ใส่สองอัน เดี๋ยวถามท่าน
อะไรของอ้วน
บอกว่ามันติด
นี่
ของอาจารย์เขาไม่ใช่เหรอ
ได้
ของอาจารย์ที่เขาน่าจะ ได้
คือใส่ เป็นชิ้น
ใส่ไปกี่ชิ้นก็
หยิบใส่ไป
อันนี้ของพี่อ้วน
ที่เหลือไปลอยไม่เยอะมาก ประมาณเท่าอ้วนที่เหลือไปลอย
ฝากไว้โยมสิ
บอกแล้วเนี่ย
อันนี้ฝากวัดไว้เนี่ย
แล้วก็ดูก็ อ้วนอะไรอยู่ไหน
นี่ไงใส่นี่ไง
นี่ครับเอามาแล้วครับ
เพราะว่านี่มันแหลมแล้ว
พอแล้วครับ ที่เหลือไปลอยมั้ยพอแล้ว
เราใส่ชั้นไม่ได้ไง
ที่เหลือไปลอย
อ๋อชั้นมันไม่
เดี๋ยวแต่นี่
เหลือก็ไปลองทาน
เออไปลอยอังคาร
มัดไว้
ฝา
เหมือนกันเลย
วางหรือวางแตะ
ไปเพลงถือไป
เอาดอกไม้ไป
เอาไป นี่ถือแท็กไว้พี่เพลงด้วย
เป็นแค่แบบเป็นตู้
ทูบเพลงถือแล้วอารี่ได้ไปปิดแล้วป่ะ
นี่เอาอันนี้เสียบไปก่อนเลย
อยู่ที่บอกแล้วดอก
เอาลูกออกมาก่อนนะลูก อ๋อวางเป็นชั้นน่ะเหรอฮะวางเป็นชั้นน่ะเหรอเออ
เสียบไงอ่ะ
ก็เสียบชั้นก็อยู่เนี่ย
มาพ่อดูให้
ไอ้ของแม่ไว้นั่ง ผมมัน
เดี๋ยวเอาสายสิญจน์พันแล้วก่อน เดี๋ยวเอาสายสิญจน์พันจุกมันก่อน อันเนี้ย แล้วเดี๋ยวเอามาพัน
ขโมยอย่างใครเนี่ย
ของประเสริฐ
อ๋อเขาไม่ได้อันนี้
เออเจี๊ยบเข้ามาเมื่อตอนนั้นไง
อ๋อของเสิร์ฟอยู่นี่
เอายาวๆเลยนะจะได้ดันเข้าไปได้
มันจะอยู่ข้างล่างหรืออยู่คู่กัน
นี่ก็ได้
จุดข้างล่างแล้วบอก
มาจุดทูปมาพี่หลวย
ฮะ
เดี๋ยวจุดข้างล่างแล้วบอก
มาจุดเนี่ยทูปเนี่ยเทียนมา
แล้วจุดทูปบอกแม่
นี่ไงทูบเนี่ย
ตู้ที่เปิ้ลอ่ะ
เออมีไปแช็คเปล่า
แจกให้เรา
มานี่เลยนี่
จุดสองสามดอกเดี๋ยวจะมาแจก
นี่เทียนจุดไปแล้ว
อันล่างของรัก
วางล่างนี่เลย
มันหน่วย
เอาทูบมาเอาทูบมา
แล้วห้องป๋าอยู่ไหน
นี่ต้องไม่ใช่
ก็ดูป๋าอยู่ไหน
อยู่นี่มั้งอันนี้ป่ะ
นั่นของเสิร์ฟข้างในเหรอ
ข้างในค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เอาออกแล้ว
เทียน
นี่เทียนนี่จุดไว้แล้วเนี่ยมาจุดธูปเทียนข้างนอกนี่
จ้าจ้าจ้า
นี่
เดี๋ยวฉันเสียเลยสิ
ดอกไม้อ่ะ
จุดทูบบอกก่อน
นี่ไงมันหน่วยนี้ไงได้เลยเนี่ยเอาไหม
ระวังมือ แม่ติดแล้วไม่เคย เหลือแตกวะ
แจกไปคนละดอกละดอกชุดจุดหลายๆอ่ะแจกให้ทุกคนไป จุดแล้วก็ปักที่นั่นเลย เสร็จแล้วพี่หลวงเข้ามาข้างใน
ปักไว้
ปักไว้มา
ปักไว้แล้วก็ไป
ดูผ่านไว้เฉย
ยังไม่ได้ทำรูปไปรักรูปทิศมาติด ทำแบบป๋าเนี่ยช่องว่างอยู่เยอะแยะ
โยมเข้าไปอยู่ข้างในเดี๋ยวพระ ผมเข้าไปรับสิ
ถือสายสิญจน์ไว้เหรอ เราถือป่ะ
ถูกเสร็จแล้วเปิด
ดอกไม้เอาวางไว้ตรงนั้นก่อน
เอา
ทำไมดอกไม้วาง
หยิบมาเลยอ่ะสายสิญจน์
ที่หยิบดอกไม้มา
เอาไปเกณฑ์นะ
ผ่านใครวะ ผ่านที่นี่ไหม
ผ่านเราผ่านเรา
เอามาแล้วใครมา ไม่ได้เอามานะ
ก็หนูหยิบ
ตั้งใจนะ
อ่ะจับหรือเปล่าหรือไม่จับ
ไม่ต้องจับไม่ได้เลย
จับ
นิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาชิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติสุโข อาเปตวิญญาโนนิรัตถังวะคลิงคตัง
โยมก็ไป ถวายอาจารย์เหรอ
เนี่ยนะ
ค่าโถค่าอะไร เปิดเดินเข้าไปหาอาจารย์เหรอ
จ้ะจ้ะ
เขาอยู่ที่กุฏิใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวไปหาเลยไอ้นี่เขาไปถวายกับเขาใช่ไหม ไอเนี่ย ดอกไม้กับเนี่ยถวายกับอาจารย์เหรอ ฮะ
ก็ถวายพวกนี้ก็เดี๋ยวค่าโถโยมก็ไปถวายอาจารย์
จ้ะจ้ะยังไง ถวายซองเดียวแบ่งกันแล้วกัน
จ้ะ เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวจะไปตกลงโถเขา
หาว่า
ลงอาจารย์ก่อน
อยู่กับแม่อยู่อันไหนตรงนั้น
แม่อยู่ไหน
เนี่ยเปิ้ล มาชี้มาพูดหน่อย
อ๋อ อันนี้ของลุงเสิร์ช อันนี้ของทิศอ้วน อันนี้ของวิไลลักษณ์ ด้านในสุดของป๋า
แต่ฝากรูปวางเอาไว้ข้างล่าง โอเคไว้หลายๆปีจะได้ไม่ลืม
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำเป็นไอ้นี่มาติดเอาเฉย หรือปากกา